หวัดดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินเลือดแปลงเป็ดมากับน้องอีหลาฝ่าพาคือเก่าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า พี่น้องปองไปสุขุสุคนพอกับคำราฟ้าฟ้าหากินคนละสาวเว้าพื้นคือเก่าค่ะ
มื้อนี้
มื้อนี้เราก็มีแขกรับเชิญข้ามโขงมานะจ๊ะ
ปู เออ น้องปูเปรี้ยว
เป็นน้องปูเปี้ยวนะคะเพราะว่า
จ้า พี่น้องจ๋า
งามแห้งเลยนี่
เอองามเฮียงามกว่าหมู่
หวัดดีแน่
หวัดดี
เอาจากกะยาหัวติล่ะ
เออเอากินข้าวเอากินข้าวเออก่อนมาสิกินเฮากะส้นก่อนมาเออมาแม่ปูเปรี้ยว
อันนี้น้ำเก๊กฮวยนะจ๊ะเด้อน้ำเก๊กฮวยนะคะ
เออ เออ
เฮาตั้งตากแดดไว้มันก็เลยเป็นฟอง มันบูด
แม่น อืม อื้อหือ มาเฮาเอาเริ่มเลย เอาล่ะ เอาปูมึงเอานี่ เออ
เออเอามีการเปลี่ยนกันอยู่นี่ล่ะ
เอา
ไปเฮา ปาดพี่น้องเป็นบักดีๆพุ่นน่ะ
แม่นเลือดแปลงเป็ด
ปาด
เอาเพชรมังนาว
เด้อมื้อนี้
โถเลือดแปลงเป็ด
ดิเพชร มังนาวเฮาไปใส่
เออบักนาว
เออ
อยู่นั่น
มันกระจ้างเถอะ
ลุงเอาบักนาวให้แน่ลุง ลุง
ผัวเอ้ยบักนาวแน่ผัว
โอ้ มึงได้เว้านำผู้ชายบ่ได้เนาะนั่น
น้องกู
บักนาวให้เพื่อนแน่ เอาบักนาวมาโห้ยพี่น้องจ๋าบักนาวมาโห้ยข่อยแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
แม่น ขอยบ่โหยเด้อขอยกลืนน้ำลายแล้วขอยใส่ก่อน
มันบ่เข้ากล้อง
มัน
อือหือใส่เลยเฮา เอ้ยพี่น้องแซ่บบ่
เพชรไหมกูเพชรบิงหนึ่ง
แซ่บบ่ ฮะเอาเลยเอา
มา
พี่น้องแซ่บคัก
แซ่บบ่ แซ่บอีหลีนั่นล่ะ
มื้อนี้ขอเป็นผู้ดีนิดนึงนะคะ
บ่จ้ะยังบ่ทันได้จักแก้วเทื่อ
มาแล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าดคือแซ่บคักแท้
อืม
ได้แพตตี้ไปเลาะหาซื้อเป็ดพี่น้อง
อืม
ทั่วเบิดอุดรว่าซั่น ได้มาตู่บักย้ายสาเป็ดเป็ดผูคักนี่แหละว่าซั่น
แซ่บพี่น้องจ๋า
มาความว่าสิเฮ็ดเลือดแปลงจะได้จะว่าหลูดไล่จับเอาหลอดตาย <laughs> เกือบบ่ได้กิน <laughs> ซื้อมาตั้ง600พู้น
อืม
เกือบเสียเงินถิ่มซื่อๆ
แซ่บบ่
แซ่บคัก
ใครเป็นคนเนี่ย
ปูเปรี้ยวเพิ่นมาเฮ็ด
ปูเปรี้ยวเพิ่นมาเฮ็ดให้กินแซ่บคัก
อืม เลือดแปลงเป็ดเด้พี่น้อง
เคยกินบ่นี่เลือดสดๆเนี่ย
แบบว่าใส่เนื้อแบบเน้นๆเน้นๆเนื้อปาดกับบักพริกแม่ล่ะความแซ่บเลย
แม่น อีหลานมักซดน้ำ
บ่
นี่
อืม
ซดน้ำด้วยว่ะ
อืมเป็นตาแซ่บค่ะ
ป๊าด
มันเป็นยาเด้พี่น้อง
จำน้ำเลือด
แม่น
ผู้ใดกินได้นี่ดีได้เลือดแปลงเป็ดน่ะ
แม่น กินปุ๊บด่วนเฮาก็สูบฉีดเด้
แม่นเลือดมันก็สิได้ไหลเวียนง่ายอืม
หมุนเวียนได้ดี เฮาก็จำ
อืม อืม
โอ้ยจะมันนัว แซ่บคัก
คนปิ้งเป็ดกับปิ้งเป็ดพี่น้อง คนกินก็กิน
มันไม่ค่อยหิวข้าวบ่
พี่บ่แม่นนั่งหิวข้าวบ่
ตายเขาเลยว่ากินค้ำเข่าพี่น้อง อีหลาว่าสั้นไว้พอบักตูมเนี่ย <laughs> โมมใส่โมมใส่ว่าสั้น คือกินข้ามโปมจักรอ เขาจะว่าตีผู้สาวอย่างคือกินข้าวข้ามโปม
ปูเปียวมักคำล่าย้อนคำว่าเพิ่นนี่ล่ะสิม่วนหูปูเปียวเลยเนี่ย ม่วนหูสิมักคนตรงๆสิบ่มักคนเว้า
อีหลาเป็นคนตรงๆพี่น้องอีหลีขนาดขับรถทางโค้งยังบ่เลี้ยวตรงเลยลงห้อง
ลงห้องหรือลงสระ
อ๋อ
เออมื้อหน้าเฮาไปดอก
นั่น
นั่น แซ่บแห้งเนาะ
บ่กลับผักบ่ กลับผัก
หาบ่กินผักบ่
กินคือกัน
คนอยู่นอกก็ยาก
แบบ แม่เขานะจนเย็นไหมเนาะบรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง
ทดน้ำก่อน
กับพริกใส่หลาด
มันล่มเลย
มาเฮากับมันยกอีกซะเถอะ พี่น้อง
มา
ขาดบ่ได้เด้นี่แก่ข้าว
น้ำเก๊กฮวยแก่ข้าวจ้า
น้ำเก็บหวยเป็นฟอง
ถ้าตากถ้าตั้งตากแดดไว้ดี มันบูดเขาว่าแล้วอย่าไปตากแดดมันบูดมันบูดมันจะเป็นฟอง
บ่
ข้าวกินวันนี้มันสิเสียแล้ว
แน่นอนว่าเสียงหัวเพิ่นน่ะ
กินไปกินมาเฮาได้สิเสียเสียผู้เสียคน มันจะมันนัว
หมกเอาห้า
ไว้คือแสบคักแท้
แซ่บเนาะ
แน่นเมื่อบ้านให้ข่อยกินนะเด้อ
พยายามปลูกเปรี้ยวอยู่ฝั่งลาวเด้อเดี๋ยวเซ็นให้กิน
ตัวซื้อมาอยู่ นะ เมื่อแบบนี้
ขออภัยด้วยค่ะถ่ายอีหลากินข้าวคำใหญ่ มันแซ่บ
จะบ้าหอยพี่น้องตำหนิบ่คำไง
บ่ว่าอันนั้นฟ้าวกินฟ้าวอิ่มน่ะนะ เพราะมันมีหลายเรื่องหลายแนว
พวงอันคำเขาแพทย์แห้งอัน
คำลา
ฟาดหัวม้าจนตายพุ่นน่ะ
ฟ้าวสิจักหน่อยว่า พอแต่สีมาเอิ้นอีก มาเบิ่งงัวแหน่ติ เอางัวเข้าฮ่มว่าซั่น มากินข้าวคำน้อยนี่มันก็บ่ได้
ลักงัวเพิ่นมาไว้ มื้ออื่นสิจุกินพะนะ
แม่น ขอขาหนึ่งดอกก็ได้
มึงอย่าฟ้าวเมือเด้อ
เฮ้ย บ่เมือดอก
เพิ่นสิจุอันงัวกินได้มื้ออื่นน่ะ
เอาไปส่งอยู่ลาวเด้อ
ได้ เฮ้ย สิย่างไปส่งดอก
ข้ามสะพาน
คำใหญ่ๆ โลดสู มันก็แซ่บ ซดเอาโลดนี่น่ะ
แซ่บบ่ รู้สึกว่ากินไปก็อยากเค็มแน่ๆ นึง
บ่ บ่เค็ม แซ่บ
บ่เค็มพอดีแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง ที่ได้เฮ็ดออกคลิปน่ะ
แซ่บแซ่บ
หอมลาบเพิ่น ตักกินหอมลาบ
โอ้ย
โทรศัพท์ผู้ใดเนาะ
บ่แม่นผัวน้อยโทรนำแล้วบ่บัดนี้ โอ้ย
เอาล่ะ ผัวบ่มาบ่มื้อนี้
นอนอยู่
เอาไปไว้ไส
จะไปเสื่องแล้ว
มันก็ย้านแต่เขาได้กินเนาะ
บ่แม่น ผัวน้อยสิโทรมา
เอ้า กูไปหาปลาเขาไปแล้ว
อิหยัง
เขาไปรับพัสดุนะครับ ครับผมมาจาก
คุณก็โทรบอกเขาสิว่าผมเมือแล้ว โอ้ย กินไปกินมากกับเผ็ดนะบักพริกเนี่ย เบิดสามหน่วยแล้ว ไอ้หูตีจะรอ
แซ่บเนาะ
โอ้ย จ้ำ จ้ำแห้งๆ ดอก
เฮ็ดบ่จ้ำเลือดบ่
สดอย่างเดียว บ่
สดอย่างเดียว ย่านบ่ได้กินหลาย จ้ำมันได้กินหน่อย
หลายแซ่บแซ่บ
สุดยอดเลยเนาะ
แม่น
กินเนาะ
ผู้ใดบ่เคยกินก็หาเฮ็ดกินเด้ออีหลี กินแล้วก็คือก็คืนเด้ เว้าอีหลี กลางคืนมาก็นอนบ่หลับ
ไผบ่มีเป็ดแล้วไปลักเป็ดเพิ่นมาเฮ็ด เป็ดข้างบ้าน
ข้าวเย็นไปแล้วอ่ะ ว่ากิน กินให้มันเบิดปะจุดนั้นเลย
บ่ต้องถ่าไผดอก เอิ้นแล้วก็บ่มา เฮ้ย สั่นแหละ
เนาะ
แม่น
มันก็กินตัวเฮา มันแซ่บเนาะ
ชวนมากินข้าวยังว่า ถ้าผัวก่อน ถ้าเฮ็ดหยังคนละปาก ผัวก็อยู่ ผัวเขาก็มีปากของเขา เขาก็หากินเองได้ ถ้าผัวก่อนว่าซั่น คันบ่มีผัวก็ว่ากินข้าวบ่แซ่บ เนาะ ฮะ แก้ไขก่อน
มีแฮงยาวโลดคำหลายอะ มาเทื่อใดก็เอาเบียร์เอาเหล้ามาฝากกันพี่น้อง
น้ำเก๊กฮวย
เว้าผิดกูขอโทษ
แม่นบ่จ๊ะว่า
แม่น ป้าโท บักพริกห่านี่ หน่อยอ่อนหล่อนซื่อๆ เด้อนี่เด้อ